อ่ะก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับผมเชดโดจัดไปนะครับผมเกมพรีเมียร์ลีกวันนี้ครับผมขอจัดไปที่อาร์เซนอลครับผมเตะเวลา3 ทุ่มนะฮะหรือ 21 นาฬิกาของประเทศไทยนะครับผมนะอ่ะ ถึงจะเปิดกำแพงมาสูงนะครับผมถึงจะเปิดกำแพงมาสูงแต่มั่นใจได้เลยครับผมว่าอาร์เซนอลไปได้อย่างแน่นอนครับผมนะฮะเพราะวันนี้อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผมซึ่งเป็นน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะฮะมั่นใจได้เลยครับผมว่าไปข้ามกำแพงนี้ได้อย่างไม่ยากครับผมนะฮะอ่ะจัดไปอีกคู่หนึ่งครับผมนะฮะบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะผมเวลา 2:30 นะครับผมหรือ 20 นาฬิกา30 นาทีของเวลาประเทศไทยนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกครับผมบาเยิร์นมิวนิกครับผมเปิดกำแพงมาสูงเหมือนกันครับผมนะฮะแต่มั่นใจได้เลยครับผมว่าข้ามกำแพงได้ไม่ยากครับผมนะฮะ ลุยแบบ สบายๆเลยครับผมนะ ส่วนที่เหลือนะครับผมส่วนที่เหลือใครอยากได้เด็ดๆแจ่มๆมากกว่านี้ครับผมหน้าโปรไฟล์ครับผมหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับผมมีเด็ดๆให้อีกนะครับผมมีเด็ดๆให้อีกนะครับผมเข้าไปที่สำนักได้เลยนะฮะ